สวัสดีครับ
อิมินา สักกาเรนะ พุทธัง ปูเชมะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมัง ปูเชมะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆัง ปูเชมะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ
หลุมอย่างนี้เลยเหรอ
สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม
ครบยัง ตังค์มาใส่
ครบแล้วเหรอน้าแอด
ใส่จัก 10 ล้านเนาะ หลุมละ 10 ล้าน 10 ล้าน 10 ล้าน
วันนี้ลูกหลานจะมายกสถานที่เอาไว้สมบัติพระท่าน ขอบุญญาบารมีองค์พระพุทธ พระธรรม พระสังฆเจ้า คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ เทพเจ้าเหล่าเทวดา อยู่ในฟ้าบนสวรรค์ ทั้ง
ใส่หลุม
เออนะ ใส่ไปนี่ ช่วยใส่กัน
สวย
หลุมละเก้า
ไปแล้ว ขอวิมาน
ใส่เลยเนาะ เราถือตาม
ใส่ตามกันไปเลย ไม่ต้องใส่อัน คนเดียวใส่เยอะก็ได้ <laughs> อ้าว
แกะไม่ได้เหรอ
โอ้ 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 จะแม่นแซ่บหลาย
เรามีอีก ออกัสไปเอาเงินมา
สี่ หก แปด เก้า นี่ครับ จะยกเสาบ้านครับ ไว้ที่สมบัติ นี่
ลูกหลานเนี่ยบ่มีหม่องหลับหม่องนอน แต่ขออยู่ละเนาะ เออ
ขออยู่เด้อ บัดนี้
แมวเหรียญ 10 แล้ว
ผู้ใดเปิดเบียร์
เดี๋ยวนี้ก็สิให้
เปิดเบียร์
สมบัติก่อน
เปิดเด้ เปิดเบียร์นั่น
ผู้บ่กินเหล้ากินยาก็กินน้ำทิพย์อันประเสริฐเด้อ ปู่ย่าตายายแม่ใหญ่พาดเอ้ย ให้ค้ำให้คูณให้อีนางเด้อบัดนี้ พ่อใหญ่
เงินไหลมาเทมา คือแม่น้ำคงคามหาสมุทรนั่นละ
เพ่งก็ได้
โอ้ เอามาหลายๆ เด้อเงินเอ้ย แก้วอีก
โอ้ สว่าง สว่าง
สว่าง สว่างบระปีแก้วเลย เพิ่มปรุงเมียเลย ให้เพอะสว่างไง
เอา ยั่วเจริญหลายเนียง
ผู้บ่กินเหล้าก็มากินเบียร์เด้อ
กินเบียร์เนาะ
ปู่ย่าตายายเอ้ย นี่สุคนสุคน เจ้าที่เจ้าทางเด้อ พ่อใหญ่พี่เอ้ย มากินเด้อนี่ พ่อใหญ่ใจเอ้ย
พอแล้ว มันบ่อยากเทื่อนึงแหม
ก็ว่าให้ร่ำให้รวยอีนาง มันสิขอพรเด้อ
ปีใหม่นี่ให้ถืกลอตเตอรี่เด้อ
ก็สิให้กินให้อยากนี่แหละ โอ้ย ให้กินปีใหม่เลยเนาะ โมเพาะโมภาษาเนอะ เอา ย่าพ่อปู่เอ้ย เจ้าพ่อ
ใส่
อีหยัง
พ่อหลักเมืองก็ได้
ใส่กลาง
พ่ออุดม ปู่อุดมก็มาก็ได้
ไม่ใช่ พ่อเปรม
พ่อเปรม แม่พันทิพย์ เจ้าของเป็นผู้เว้า เจ้าของก็ลืม
ผู้เว้าก็ลืม
เพาะโมภาษาเนอะ ตาเอ้ย ตาเปรม แม่พันทิพย์นี่ มันเพาะสราก็มาเพาะน้ำส้ม คนเจ้าอันเลอะอันลือกระท่อม แม่นลือกระท่อมเต้ ลือไอ้
ตุกทรัพย์สมบัติ
ตุกสมบัติเด้อ โมเพาะโมภาษาเด้อ ปู่ย่าตายายเอ้ย โอ้ มันเวียนช้อนแต่เนียง
เมียนช้อนกิ๊ก เอาช้อนมา โอ้ย โอ้ สดแกงจักหน่อยก็บ่มีช้อน
เขาใส่มือเปิบอยู่ดอก อันคนโบราณน่ะ
โบราณ
ใกล้แล้วสบายแน่
โอ้ย
เออ
สบายครูจะถึงนี่แน่ จีรักไอ้ตูไอ้เจ้าเสียบ
เขาว่าบ่
เออ บ่มีช้อน
ไอ้เนี่ย
เร็วๆ เร็วๆ
ไอ้เจ้าเสียบไอ้เกิดดิ
เมียนช้อนนะ
ช้อนตัก เออ ใส่เลย ใส่ถ้วยแกงเลย
เออ นั่นน่ะ
นี่ของหวานอันนึง
ของหวานอันนึง กับข้าวได้แล้ว เออ
เด้อ มากินเด้อปู่ย่าเอ้ย กินแล้วกันเนาะ โอ้ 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 โมเพาะโมภาษาติด
เออ
พ่อใหญ่เถือแม่ใหญ่อันนั้น โอ้ย พ่อใหญ่หมู่นี้นั่งมึงเฮ็ดหยังก็ไอ้กูกินแน่
แต่มาครูนี่เสียบไป เสียบไปตัดมามวย
อ้วนมันจะขายเราจะคอยมา
กินสำลัก นั่น เห็นไหม
มามุน
มามุน
มาจะได้
เออ มามุน เออ เจอมาเด้อ
มาไอเด้อแน่ มองจะงอจะจาเด้อ มึงกี่แลบีบืนสั่งแซมสั่งสาย อู้
อันนี้
กลัววัดกลัววาเด้อ
เออ
งอด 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 ดาดานี่มามุน มังอัด มังเฮว มังจาบีบืน
ทำได้นะ ต้องเจอกันแล้วเนี่ย
เฮ้อ
ก็ห้องน้ำมวยก็ขึ้นดอกหาเพื่อน
แม่ก็งอยเด้อ งอยน้ำส้มน้ำทิพย์เด้อแน่เอ้ย
แม่ตะมุนมาเหรอแม่
ฮะ
เออ เบียร์
ตะมุนนะ
ตาซ้ำบ่
ตาซ้ำ
มาแล้วปีใหม่เขา
เออ เดี๋ยวเขา
โอ้ ตามุนเฮวคลัง
เออ ตามุนเฮวคลัง อ่ะ งอยจนมือปะไก
งอย งอย โอ้ย บูเลยตัวใหญ่เอ้ย ปู่ย่าตายายเจ้าที่เจ้าทางเจ้าภูมิเจ้าที่เด้อแน่เออ งอย โอ้ สว่างเฮ้ยเนียง สว่างเฮ้ย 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 กินน้ำกินท่าเด้อ ล้างมือ เคี้ยวหมากสูบยาเด้อ ปู่ย่าตายายเอ้ย
เสามาแล้ว
เสานี่ปูนปลอมบ่ คือบ่าวยกสองคนสบายสบาย
อย่าว่าเบาเหรอ
เอา เดี๋ยวรถดึงรถออก
เอาถุงยางใหญ่ๆ มา
ถุงยางกิ๊ก ถุงยางมาห่อมา
ตอนนี้คุณยายเขาก็สามารถเป็นร่างทรงนะครับ คุณยายเป็นร่างทรงนะ เขาก็สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ นี่ก็จะยกขึ้นนะครับ เสาเอกเสาโทก่อน แล้วก็ที่ไว้สมบัติครับ โอ้โห เอาไว้เก็บเงิน งง ก็ที่อยู่พักอาศัยครับ แต่ละที่ก็ <coughs> เขาก็ทำพิธีไม่เหมือนกันนะครับ นี่ก็ใส่อะไรไว้หมดแล้ว แล้วรอแต่ยกขึ้นครับ เอาเสาเข้ามาก่อน นี่กำลังเข็นเสามาปูนๆ
นั่งอันนี้ละไปเลย
นั่นเด้ เพื่อนอยู่ผ่าน
นี่ก็ทำเป็นทรงโมเดิร์นนะครับ ไป เดี๋ยวผมขอไปขนเสาก่อน ไปเหยียบตะปูนะคะ เอาไงนะเสียง นี่ก็ยกเสาขึ้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ
เอานู่นขอบนอก เดี๋ยวทีนี้วัดนี้มา 3 เมตร 50 ขอบนอกฝั่งนี้
อ๋อ เอาแต่เอาฝั่งนู้นเป็นขอบนอกเลยใช่ไหม
เออ ลงเป็นขอบนอก ไอ้เนี่ยขอบนอก ทีนี้ต้องขุดเข้ามานี่
ผมจะบ่ได้ขุดเข้ามาแล้วเทลีนใหม่วะบัดนี้ เยอะเลยเด้ 3 เมตรนี่เนี่ย 3 เมตร 50
เพราะว่าศูนย์กลางมันจะมีแค่ศูนย์กลาง ศูนย์กลางเสากลาง นอกนั้นมันจะเป็นขอบนอก นี่แหละมันต้องขุดเข้าไปอีกเป็น 10 20 เซนพุ้นทีนี่ ขนาดศูนย์กลางตัวเนี่ย ขนาดเจ้าที่เจ้าว่าคิดเป็นศูนย์กลาง มันยังอยู่ขอบหน่อยในพี่เลย มันแทนที่มันจะไปอยู่ศูนย์กลางอีหลี
ได้แซะหลุมไหม
แซะแล้ว
เนี่ยตีนมันต้องแซะฮอดพี่แล้วตีนมัน
ทุบหลุมเลยตัวนี้
เพราะว่ากันนี่แหละมันแผนมันผิดมันก็ผิด
ตั้งแต่ผิดไปเริ่มต้น
ต้นมันก็ยากไปเลยแหละ
นี่อยู่นี่ เอารองเท้ามาใส่ลูกด้วย เดี๋ยวเดินเหยียบตะปูน่ะ นี่เสาเก้าต้นครับทุกคน ตอนนี้ก็ยกเสร็จแล้ว ไป โอเค เดี๋ยวต่อไปก็จะเทนะครับ อันนี้เทดินไปแล้วนะครับผม อันนี้ก็จะวัดมา เราก็เดินด้วยนี่แหละ เราก็จะหาอันนี้ใหม่ ไป โอเคครับ คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับทุกคน ที่เก็บสมบัติครับ พันล้าน <laughs> อันนี้ก็กำลังจะขึ้นนะครับ เหล็กก็
ยัง
<coughs> ซื้อมาแล้ว แล้วบ่แม่นได้ขุดทุกหลุมเลยบ่นี่
ขุดทุกหลุมแล้วก็แนวเพิ่นเฮ็ดอันนี้ไว้เนาะ ตัวนี้นี่ปกติเพิ่นก็คิดไว้เป็นศูนย์กลางเด้ พอศูนย์กลางปุ๊บ พอเฮ็ดเป็นขอบนอกปุ๊บ มันก็ต้องขยับเข้ามาพี้ ตีนมันก็ต้องอยู่พี้อีก
แม่น
นี่ คันว่า
จังใดมันก็ต้อง จังใดเพิ่นคิดผิด ตัวนี้เพิ่นต้องไล่มาไว้ข้างหมดเลย มันต้องแบ่งออก
ตัวเนี้ยศูนย์กลางนะมันได้
ฮะ หรือฮะ น้าเสียง หรือว่าเราจะแบ่งใหม่
มันไม่
ได้ไหม ไม่ได้แล้วเนาะ
บ้านมันต้องอยู่เป็นอย่างนี้ไง ถ้าห้อง 3 เมตร 50 หมายถึงว่า 3 เมตร 50 ตัวเนี้ยศูนย์กลางจริง ออกจากศูนย์กลาง แล้วไปถึงขอบนอกก็ต้อง 3 เมตร 50 ตัวจากศูนย์กลางไปถึงขอบนอกก็ต้อง 3 เมตร 50
อันนี้เราก็จะวัดจากกลางมานี่เลย ใช่ไหม
ถ้าไม่เอา 3 เมตร 50
ขยับเอาบ่ล่ะ มันจะได้ มันสิได้
ขยับก็ต้อง 3 เมตร 50 ก็ได้ เอาขอบนอกตัวนี้มันได้เลย
แม่น
ลงตัวเท่าใดซ่างมัน
แม่น
แล้วเราต้องถาม
กลางก็เลย
แต่เขาอยากได้ 3 เมตร 50 ถ้า 3 เมตร 50 ก็ต้องแซะแล้ว ทำไงล่ะ
ก็นี่
เพื่อไม่ เพื่อทำมัน 3 เมตรนะ เพื่อทำห้องแล้ว ตอนนี้มันจะเล็กเด้ เอาไว้เก็บของ ถ้า 3 เมตร 50
ตัวนี้อยู่ริมแม่นบ่ลุง ริมนอก
เออ เดี๋ยวก็ต้องริมนอก
เออ เดี๋ยวเอาเอ็นมาดึงให้
ลองเอาเอ็นมาดึงแล้วก็อันนี้
โอเค คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
แต่ว่าตัวพุ่นจะได้